สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะ เมื่อคืนบ่มีเรี่ยวมีแรงต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆสำหรับแนวทางบ่เข้าเนาะของแอด โอ้ย เอละแน่แท้แท้ไปเลยเนาะ เด่นสองกับสามตายอุดรูดเลยล็อกกิกต้องขออภัยหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะแนวทางก็จะมีของเซียนหนุ่มเซียนจิระเซียนซุมแต้วน้อยแล้วก็ของล็อกกิกเนาะค่ะ กับแนวทางอ่ะของเซียนหนุ่มเพิ่นกับเขาตัว รองเนาะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นสองรองหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเข้าไปเลขเบิ้ลที่หนึ่งหนึ่งเนาะมาออกเบิ้ล เดือนนี้งวดที่สามแล้วเนาะสำหรับแนวทางเลขเบิ้ล รอบแรกหกหกบ่แล้วก็มาสองสองแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งอ่ะแอดก็ ต้องขออภัยสำหรับแนวทางถ้าบ่เข้าบ่ฟังเนาะ ก่อนที่จะเบิ่งแนวทางต่องวดล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนเนาะบ่ว่าจะเป็นเซียนจิระเซียนซุม อ่ะของเซียนหนุ่มแล้วก็ของแต้วน้อยเนาะในคลิปนี้กราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้แนวทาง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามทุกๆช่องทางบ่ว่าสิเป็นทาง ช่องของเซียนหนุ่มแล้วก็ช่องของล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกับตัวเลขแนวอ่ากับการติดตามแนวทางตัวเลขเนาะ ไปเบิ่งตัวตัวเลขแนวทางต่องวดของเซียนหนุ่มกันก่อนเนาะเพราะว่า ของเพิ่นเข้า เข้าที่ตัวเบิ้ลเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้เน้นบ่ได้เจาะแต่ว่าติดเบิ้ลนี่ต้องมาอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เอาเลขเด่นเนาะเลขเด่นมาติดเบิ้ลให้ เอฟ ซี กันหลอดกันพลาด ตัวงวดค่ะสำหรับของเซียนหนุ่มเนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่แปด รองที่เก้าค่ะสองตัว ให้ที่แปดเก้าแปดสอง เก้าสองเก้าสามเน้นที่แปดเก้า แปดสอง แล้วก็เก้าสามเนาะว่างวดนี้อาจจะเน้นสามหาง อาจจะเน้นหลายแน่จักหน่อยเพิ่มมาอีกหนึ่งหางเนาะปกติจะเน้นสองหางอ่างวดนี้เน้นให้สามหางสั่น เน้นที่แปดเก้าแปดสองแล้วก็เก้าสองค่ะเลขเบิ้ลเหมือนเดิมค่ะติดเบิ้ลที่แปดแปดกับเก้าเก้า สามตัวให้ที่แปดแปดเก้าแปดแปดสองแปดเก้าสอง เน้นที่แปดแปดเก้ากับแปดแปดสองค่ะของเซียนหนุ่มกับตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาต่องวด ของเซียนหนุ่ม มาตามต่อของเซียนจิระค่ะอันนี้เพิ่นก็ต้องขออภัยคือกันเพิ่นกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่เลขเด่นตัวเดียวเพิ่นหลุดหลายงวดแล้วเนาะต้องขออภัยหลายๆแต่ว่าเลขจับคู่มากะเฉียดไปอย่างละแต้มเนาะค่ะเฉียดเฉียด เมื่อคืนออกไปที่แปดห้าเนาะให้เก้าห้าออกแปดห้า เด่นเก้า จับคู่ บ่เข้าเลขเด่นบ่มาเลขสามตัวบ่ผ่านเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆ ไปต่อตามไมค์คือเก่าค่ะ กับแนวทางของเซียนจิระเนาะ งวดนี้เด่นที่หกค่ะอ้าวงวดที่แล้วเด่นเก้ากับหัวลงมาเด่นหกค่ะงวดนี้ ตามต่อกับเลขสองตัวนะคะสองตัวให้ที่หกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็หกสี่ค่ะเน้นที่หกเก้ากับหกศูนย์ค่ะแนวทางของเซียนจิระ เด่นวิ่งบนล่างเนาะ บนล่างเด่นที่หกค่ะ สองตัวเน้นที่หกเก้ากับหกศูนย์เลขเบิร์นติดไว้ที่หกหกค่ะ สามตัวให้หกหกเก้าหกหกศูนย์แล้วก็หกหกสี่เน้นที่หกหกเก้ากับหกหกศูนย์ค่ะแนวทางของเซียนจิระกับตัวเลขแนวทางต่องวดเนาะ ต่องวดของวันพุธ มาต่อที่เซียนซุมค่ะ ของเซียนซุมกะรุดเนาะค่ะสองงวดแล้วบ่เข้าเพิ่นก็กราบขอโทษขออภัย บ่ว่าทุกๆเซียนแล้วเนาะ เวลาเลขเข้าเพิ่นก็ดีใจที่ เอฟ ซี ติดตามแล้วก็ได้โชคได้ลาภนำแต่ถ้าเลขบ่เข้าเพิ่นก็ บ่แม่นว่าสินิ่งนอนใจเนาะทุกเซียนเลยค่ะเพิ่นก็ต้องเพิ่นขอโทษขออภัยมาคือกัน อาจจะบ่ได้เว้าบ่ได้เอ่ย ตามต่อค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนซุ่มเนาะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นที่หกกับเจ็ดค่ะ เด่นที่หกกับเจ็ดสองตัวให้ที่เจ็ดหกเจ็ดเก้า หกเก้าหกศูนย์เน้นที่เจ็ดหกกับหกศูนย์ค่ะ สำหรับตัวเน้นพุ่นเนาะ ตัวเน้นสองหางกับเลขสองตัวเน้นที่เจ็ดหกกับหกศูนย์เบิ้ลที่หกหกกับเจ็ดเจ็ด สามตัวให้ที่หกเจ็ดเก้าเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเน้นที่เจ็ดหกศูนย์ค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัว ของเซียนซุ้มเนาะค่ะ อ่า เน้นที่อ่าเด่นที่หกกับเจ็ด สองตัวเน้นที่เจ็ดหก แล้วก็หกศูนย์ค่ะสามตัวเน้นที่เจ็ดหกศูนย์ มาต่อของ แนวทางของเซียนกิกค่ะ <laughs> เลขบ่เขาเอิ้นเซียน ได้บ่ สำหรับเลขล็อกกิกเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะ ที่อยากโอ้ยแอดก็อยากให้ได้ต่อเนื่องต่องวดเนาะอยากให้ตาม บัดบ่เข้าเนาะค่ะต้องขออภัยหลายๆงวดที่แล้วก็แต่มันแตกคักแตกแน่แตกฮอดเลขสามตัวโต๊ดเนาะอ่ะโซจักหน่อย ห้าแปดพู้นนะมาทีหลัง ห้าแปดงวดที่แล้ว อ่ะ ตามต่อค่ะ ตามบ่ตาม บ่ตามก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ตามไปเบิ่งซื่อๆตามมาเบิ่งตามมาเบิ่งแอดก็พอเนาะ กราบขอบพระคุณสำหรับแนวทาง อ่ากราบขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจที่ให้กับแนวทางทางล็อคกิ๊กเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เลขพวกเขาก็เว้าสับสนเนาะ อันแนวทางต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะถ้าผู้ใดมักเด่นเก้ารองที่ศูนย์ เอาไว้พิจารณากันนะคะเด่นเก้ารองที่ศูนย์ เลขสองตัวให้ที่เก้าหนึ่งเก้าสองค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเน้นที่เก้าหนึ่งกับเก้าสองค่ะ เลขเบิ้ลของแอดกับเก้าเก้าเนาะ เด่นเก้าเบิ้ลเก้าเก้าสามตัวให้เก้าเก้าหนึ่งศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าศูนย์เน้นที่เก้าเก้าหนึ่งกับศูนย์เก้าสองค่ะสำหรับเลขสามตัวกับตัวเน้นเนาะค่ะ ตามใหม่ไปต่อแคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณาเบิ่งเนาะ มาต่อที่ของแต้วน้อย แต้วน้อยหลุดเนาะค่ะเลขเด่นหลุดไปแต่ว่าสังเกตดีๆเลขถูกหนึ่งในสามมาค่ะ แต่ว่าสายวิ่งรูดจับตัวเด่นให้บ่เข้าเนาะให้แต่สามกับสี่ เด่นที่สามกับสี่ เลขถูกให้ที่หนึ่งสามสี่เนาะ สังเกตดีๆเลขสามตัวเพิ่นจะเข้า หนึ่งในสามนี่ตรงมา สำหรับแนวทางเนาะ ตามต่อค่ะของแต้วน้อยกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้แนวทางเลขถูกมาเนาะ แล้วก็ ให้มาต่อเนื่องต่องวดสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง วันนี้เด่นสองกับหกค่ะ เด่นที่สองกับหก เลขถูกให้มาที่สองหกสอง เลขสามตัวเนาะสองหกสองอ่างวดนี้ตัดสินใจบ่ยากสองกับหก สองตัวให้ที่สองหก สองสองหกหก ให้เลขเบิ้ล มาสองคู่เลยเนาะ แล้วก็เลขหกแปด เน้นที่สองหกกับหกแปดค่ะสำหรับเลขสองตัวเนาะ แนวทางของอ่าแต้วน้อย อาจจะเสียงฟาวในจากน้อยเนาะค่ะ เต่ามาบ่มีแรง อ่ะไปต่อค่ะตามไม้กับตัวเลขแนวทางของแต้วน้อยเนาะค่ะ อ่ะคันเสียงบ่ดังฟังบ่ชัดจังไดก็ต้องขออภัยเนาะเอาไว้ คลิปหน้าแอดสิ ปรับเปลี่ยนเสียงใหม่ให้เนาะค่ะ อาจจะ บ่ชัดบ่เจนหรือบางที่ หรือคิดไปเองก็บ่จักหรือ เอฟ ซี ลองเบิ่ง อ่าติเตือนกันเข้ามาได้เนาะถ้ามันฟังบ่ชัดหรือบ่ชัดเจนอ่ะสำหรับของแต้วน้อยเนาะย้ำอีกครั้งค่ะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้เด่นที่สองกับหก สองตัวเน้นที่สองหกกับหกแปดค่ะสำหรับแนวทางงวดนี้เนาะของแต้วน้อย ในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางที่ให้มากับทุกๆเซียนที่ให้มาเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เลขทุกตัวเนาะค่ะเหมือนเดิมค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ